สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสร์แสงโชตินะครับแล้วก็อาจารย์ดรรุ่งเกียรติ
ครับ ครับ
รัตนบานชื่นนะครับในรายการนะครับ
Innovative Wisdom นะครับ
Innovative Wisdom นะครับซึ่งในปีนี้ต้องบอกว่าปีนี้นะครับเราสองคนนะครับจะมาพบกับทุกท่านในเดือนไหนครับ
ครับก็เดือนมกรามีนา
เดือน มกรามีนาก็คือเดือนคี่
เดือนที่เลขคี่เหมือนเดิมนะครับ
นะครับนะโดยที่ ตอนนี้วันนี้ก็คงจะขึ้นปีใหม่กันละ
ขึ้นปีใหม่แล้วงั้นขอก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทางบ้านก่อนนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ ครับผม ครับ
แทนที่เราจะมาเริ่มต้นเหมือนปีทุกปีเนาะว่าเริ่มต้นปีใหม่ทำอะไรกันดีนะครับปีนี้เรามาเข้าเกียร์เต็มที่เลยดีกว่าว่าเราไปเรื่องอื่นเลยดีกว่าเรื่องที่น่าสนใจสำหรับปีนะครับ
ได้ ใช่ ครับผม แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องในเชิง positive thinking อยู่ <laughs> นะครับเพราะเราเริ่มปีใหม่แล้วก็อยากจะเอาสิ่งดีๆ
อ่า โอเค
นะครับมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับโดยที่สิ่งดีๆที่วันนี้เราจะมาอธิบายทุกท่านนะครับก็จะเป็นสิ่งดีๆที่ในวงการของการเงิน
อืม ครับ
นะครับเราก็พยายามที่อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้น
อืม อ่า
ในการที่ทำให้ ประชาชนทำให้ผู้บริโภคนะครับรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมมากขึ้นใช่ไหมครับนะ
งั้นก่อนอื่นเลย หัวข้อเราวันนี้ ESG ชื่อตัวย่อ3ตัวนี้มาจากไหนก่อนอื่นเรามาเอาตัวย่อมาแปลงเป็นคำก่อนแล้วกันเนาะ ESG เป็นตัวย่อจาก3คำครับย่อมาจาก
ครับผม ครับ ครับ
environmental
อือฮึ
social และ governance นะครับเวลาลงทุนนะส่วนมากเราก็เลือกว่าลงทุนแล้วผลตอบแทนเป็นไงความเสี่ยงเป็นไงนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราลองย้อนดูว่าความสุขของความพึงพอใจของเราแต่ละคนมีอะไรบ้างเนี่ยจริงๆเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวก็ได้
ครับ
หลายคนจะบอกว่าฉันลงทุนมานะครับได้ผลตอบแทนมาแล้วเป็นแฟนรายการเราเราก็รู้อยู่แล้วว่าขึ้นต้นปีใหม่มาไม่ควรต้องเป็นช่วงเวลาเริ่มใหม่ละเราควรจะวางแผนการเงินดีมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ครับ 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 ครับครับครับ
งั้นถ้าปีนี้อยากจะให้ดีขึ้นไปอีกว่าเรื่องเงินเราอยู่ตัวละทำไงจะให้ไปให้ดีกว่านั้นนะครับเราอาจจะเลือกลงทุนแล้วเนี่ยมองหาผลตอบแทนในรูปแบบอื่น
ครับ ครับ
นอกเหนือจากตัวเม็ดเงินอย่างเดียวก็ได้นะครับซึ่ง
ก็คือเรากำลังจะขยายความออกไปแล้วกันนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นเข้าไปก็คือในวงการการเงินเราก็ไม่ได้อยากจะให้มันเหมือนกับแต่ละคนเอาแต่ความโลภเนอะ
ครับ ก็ผลตอบแทนกำไรอย่างเดียว
เอาแต่แบบจะ growth year on year growth Q on Q growth กันอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ไหวนะครับเราก็อยากจะส่งเสริมด้านอื่นด้วย
แล้ว
นะครับ
ลองมาคัดเลือกกันดูว่าถ้าเกิดเรามีการลงทุนแล้วมีโจทย์แตกต่างกัน
ครับ
จากแค่กำไรอย่างเดียว
อืม
เราสนใจอะไรได้อีกบ้างนะครับ
อืม
ESG ก็เป็นชื่อย่อ3อย่าง3มิติที่
อืม
ช่วงนี้นักลงทุนเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นนั่นเอง
อืม E คืออะไรครับ E
Environmental ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ่า สิ่งแวดล้อม
social เกี่ยวกับเรื่องสังคม แล้ว governance ตัวเกี่ยวกับเรื่องตัวบริษัทเองว่าตัวบริษัทที่เราลงทุนอยู่นี่
สังคม อือฮึ อืม
อาจจะผลกำไรดีอย่างเดียวไม่พอ แต่ว่าต้องเป็นคนที่เป็นบริษัทที่มีความรับผิดชอบต่อภายในต่อซัพพลายเออร์อะไรอย่างนี้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อืมอือฮึ
ทั้งหมดเรื่องนี้ทั้งปวงเนี่ยเราพูดเหมือนเป็นเรื่องใหม่ แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ESG เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ที่มีมานานพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับ
อืม อืม ครับ ครับผม
ก็มีชื่ออื่นๆที่เราจะเคยเห็นบ้าง
ครับอืม
ยกตัวอย่างเช่น sustainable investing
อะฮะ
socially responsible investing
อือฮึ
impact investing หรือ mission related investing
อือฮึ โอ้โฮนะครับ
ฟังดูแบบจริงๆไอ้เรื่อง
อา
sustainability เราเคยได้ยิน
ครับ
มานานมากแล้วนะ
อืม
เรื่อง social responsibility ก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน
อืมอืม
เรื่อง ESG นี่แหละครับ ก็คือเรื่องเดียวกันแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราขยายมิติในสิ่งที่เราสนใจเนี่ยให้เริ่มม
อืม อา ก็คือพูดง่ายๆเอาเรื่องหลายๆเรื่อง
ี
มาเป็นการวางกรอบเป็น framework แล้วกัน่
ใช
นะครับแต่ก่อนพอมันมีคำว่า sustainable investing เขาก็อาจจะทำของเขาไป
อืม
นะครับไม่ได้เคยมายั่งยุ่งเกี่ยวกันคิดเป็นเหมือนกับเป็นบูรณาการเป็นภาพใหญ่
ใช
นะครับตอนนี้แล้วก็เป็นภาพใหญ่ขึ้นมาว่าเฮ้ยเวลาเราลงทุนเวลาเราประกอบธุรกิจนะครับไม่สามารถมองที่
่
รายได้ไม่สามารถมองที่กำไรอย่างเดียวนะครับเราต้องมองเรื่องของความยั่งยืนในมิติอื่นๆด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมี
อา
ESG
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็น่าจะรู้จักอีกคำหนึ่งคือคำว่า CSR
อาใช่ใช่
ใช่ไหมครับ CSR นะครับหรือว่าเป็นคำว่า Corporate Social Responsibility โอ้คำพูดนี้นี่พูดกันเยอะมากเลยนะครับในตลอด
อา ฮิตนะฮิตติดปากอยู่นะครับติดปากอยู่
10 ปี 20 ปีที่ผ่านมานะครับทุกๆองค์กรในประเทศไทยเราก็โอ้โหเต็มไปด้วย CSR นะ
มันก็มาจากแนวคิดนี้นะเพราะเขาบอกว่าโอ้องค์กรที่ดีเนี่ยไม่ใช่ดีต่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียวนะต้องดีต่อสังคมด้วยนะครับก็แนวคิด
อืม อืม อือฮึ อืม อ่า
CSR จนมาถึงเป็นแนวคิด CSV อะไรพวกเนี้ย
อา
Share Value พวกนี้เป็นต้นนะครับก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ
ครับผมอืม อืมแต่ว่าทีนี้
นี่แหละครับก็เรื่องการลงทุนนี้คือจะเอาเรื่องนี้แหละมาแตะให้มัน
ใช่ ใช่ครับ
เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ใช่ครับแต่ว่าทีนี้สิ่งที่ทาง ESG เนี่ยเขาอยากจะไปเพิ่มเติมนะครับจากเรื่องของ
อืม
CSR ก็คือหลายๆ ครั้งในปัจจุบันนะครับเวลาเราเห็นบริษัทเขาทำ CSR เนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างเป็นในเชิงที่ บางกิจกรรมมัน unrelated
หรือ
คือมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับ business ของเขา
อาจจะแค่บริจาคเงิน
ใช่บริจาคเงินบริจาคผ้าห่ม
อืม อา
นะครับหรือว่าบริจาคสิ่งของให้กับพื้นที่ยากไร้นะครับหรือว่าสร้างโรงเรียน
ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีนะเพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องการตอบแทนสังคมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดบริษัทที่ดีจริงอาจจะไม่ใช่แค่บริษัทที่ตอบแทนสังคมแต่บริษัทที่
นะครับ อืมเป็นเรื่องดีอืม อืม อืม อืม
มีตัวตนอยู่เพื่อช่วยเหลือสังคมจริงๆที่ข้ามขั้น
อืม
ว่าคุณทำอะไรก็ได้ขายอะไรมาก็ได้สุดท้ายมีกำไรมาก็มาบริจาค
อืม อืม อืม
เป็นตัว business model ของผมเนี่ยกำลังแก้ปัญหาบางอย่างของตัวโลกหรือของสังคมอยู่
อา ใช่ใช่
เราลองมาดูดีกว่าว่า
อือฮึ
ตัว3มิติตรงนี้นะครับของเราที่พูดถึงเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นไส้มาว่านี่ของจากบริษัทลงทุนบริษัทหนึ่งนะครับก็หยิบเขามาอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าประเด็นที่เกี่ยวเรื่อง
อืม อืม ครับผม อืม อืม
ESG ซึ่งเราดู
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ดูแค่ว่าเขาทำไม่ทำอย่างเดียวนะอยากจะดูบริษัทที่ทำแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
เกิดผลดีต่อสังคมและเกิดผลดีต่อตัวเขาเองด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็ยกตัวอย่างเริ่มต้นจาก สิ่งแวดล้อมก่อนแล้วกัน
อืม
ถ้าเกิดเราอยู่ในธุรกิจ
อือฮึ
ที่ทำเรื่องพลังงาน
ครับ
พลังงานเราเป็นพลังงานที่ใช้หมดแล้วหมดไปเลยจากโลกนี้หรือเป็นพลังงานที่สามารถใช้หมุนเวียนเรื่อยๆเป็น renewable resource หรือเปล่า
อืมอืม อา ครับผม
อันนี้ก็เป็นมิติที่อันหนึ่งที่เขาดูเหมือนกัน
อืม
ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ทำให้ลดขยะของโลกหรือเปล่า
อา
ดีต่อโลก
อืม
แต่ถ้าคุณได้กำไรด้วยก็ยิ่งดี
อืม
เนี่ยครับก็คือแนวคิดของเขานะ
ก็คือสิ่งที่อาจารย์คณิตกำลังจะพูดนะครับหมายความว่าเวลาเรามองคำว่า ESG เนี่ยเรามองเข้าไปถึงการ operation ของตัวธุรกิจเลย
ตัวธุรกิจเลยใช่
นะครับเพราะว่ามันจะแตกต่างจาก CSR เมื่อกี้นะ CSR เมื่อกี้เนี่ยบางครั้งธุรกิจอาจจะไม่ได้ทำดีเพื่อสังคมนะผมลองยกตัวอย่างง่ายๆเช่นมีธุรกิจหนึ่งนะครับเขาผลิตสินค้าประเภทหนึ่งขึ้นมาแต่โรงงานของเขาเนี่ยไม่เคยบำบัดน้ำเสียเลย
อืม ครับ อืม
โรงงานของเขานะครับปล่อยก๊าซพิษเต็มชนบทไปหมดเลย
ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำปลาตายเป็นเบือ
แต่ทุกๆปีมานั่งทำ
อะไรงี้
CSR บริจาคนู่นบริจาคนี่ตรงนี้เราก็มองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะ
คือเรื่องทำบุญก็ดีแต่ว่าเรื่องที่เอามลภาวะเข้าสู่
ใช่ อ่า
สิ่งแวดล้อมอันนี้จริงๆก็น่าจะแก้ไขได้นะ
ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ ESG เนี่ยเรากำลังจะพยายามเอาความดีนั้นเนี่ยไม่เอาเป็นความดีแบบผักชีโรยหน้า
อืม
นะครับเราต้องการให้ความดีนั้นเนี่ยเกิดขึ้นทุกๆวันกับบริษัทนั้นเลย
เอาเป็นว่าคือ business model ของเขามีบริษัทมีตัวตนอยู่
นะครับ อืม ครับ
โดยที่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบทางลบต่อสังคม
อืม ครับผม
หรือซ้ำหรือดียิ่งกว่านั้นก็คือเป็นการแก้ปัญหาสังคมให้ด้วย
อือฮึอืม
แล้วเรามาดูเรื่องเนี้ยเรื่องโซเชียลเป็นต้นที่เขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับก็จะมีเรื่อง
อ่า โซเชียล ว่าไงบ้างครับ
โซเชียลเนี่ยก็มีพวกแบบเรื่องสุขภาพนะเรื่องความปลอดภัยของคนทั่วไปเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องตัว
ครับผม อือฮึ อืม
supply chain ว่าของที่มาขายจริงๆที่บอกว่าเอ้ยคุณผลิตจากแหล่งนี้
อืม อืม ครับ
แบบทุกอย่างโอเคหมดเนี่ย มันเชื่อถือได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม
อืมอืมอันนี้ก็คล้ายๆกับสิ่งที่ประเทศไทยเราโดนหรือเปล่าครับ
อ่า
เรื่องของการ ทำการประมงใช่ไหมนะครับ
อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ที่ในต่างประเทศเนี่ยเขาซีเรียสถึงขนาดว่าต้องมานั่งดูตลอด supply chain เลยว่าสัตว์น้ำที่มาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคุณน่ะ
อืม จริงๆคุณจับมาจากไหนลงเรือลำไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้
จับมาจากไหนใช่ ชาวประมงที่จับมาเขาอยู่ใน condition แบบไร
เป็นใครอะไรอย่างนี้ใช่ๆครับ
นะครับอันนั้นก็คือในมิติของโซเชียลนะครับแล้วทีนี้
อ่า
governance นะครับ
governance เนี่ยจริงๆแล้วคู่กับเรื่องการบริหารมานานมากแล้วอันนี้ก็คือตัว
อืม อืม
corporate governance ที่หลายๆคนพูดมาหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยก็คือมิตินี้แหละ
ครับผม อืม อืม
นั้นถือว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ใหม่อ่ะมันอยู่มานานมากแล้วเป็นสิ่งที่บริษัทคุณมีจริงๆเช่นผู้บริหารบริษัทจ่ายเงินเดือนตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ อืม
อย่างปลายปีที่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้บริหารบริษัท นิสสัน
ครับผมอ๋อ
นะบริษัทนิสสันเรโน
อืม
คาร์ลอสโกนที่โอ้คุณทำคุณูปการให้บริษัทมากมายนะแต่ว่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยคุณแจงไม่ครบ
อา ทำเรื่องราว ใช่ อืม อืมการท่องเที่ยวท่องเที่ยวกับครอบครัว
แถมเงินเดือนสูงมาก อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นะครับหรือการใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้เงินบริษัทซื้อบ้านอะไรอย่างงี้เปล่านะครับอืม
อะไรประมาณแถวๆนี้ที่บอกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่นะครับนักลงทุนเขาสนใจแต่แรกอยู่แล้วซึ่งเราเรียกรวมๆว่าเป็น
ใช่ อืม
good corporate governance นะครับดังนั้นไอ้พวกกองทุนรวมที่เป็น
Governance อา
CG เราก็เห็นมาละในเมืองไทย
อืม
แต่ว่าอีก2มิติเรื่อง social เรื่อง environmental ก็เริ่มมีคนพูดถึงมากขึ้น
อืม
คำว่า social จริงไปไกลถึงขั้นเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบ
อือฮึ
data privacy อะไรอย่างนี้นะ
อาครับผม
อย่างแบบคะแนนพวกนี้จะสูงจะต่ำเนี่ยบางทีเราบอกว่าเอ้ยบริษัทเรากำลังใช้ข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาสังคมทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เข้าถึงก็ได้มากขึ้น
อือฮึ ครับ ครับ
แต่คุณเอาข้อมูลของคนเหล่านั้นไปใช้หากินต่ออีกทีนึง
อืม ครับ
มันก็มีความย้อนแย้งกันอย่างบริษัท
อืม
Facebook ปีที่แล้วก็เจอข่าวเรื่องนี้เยอะเหมือนกันว่า
อาใช่ๆครับผม
เอ๊ะคุณพูดว่าคุณกำลังแก้ปัญหาสังคมให้แต่คุณกำลังสร้างปัญหาสังคมอื่นตามมาด้วยหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับตัวคะแนนก็แล้วกันนะแล้วพวกนี้ก็ต้องมีการให้คะแนนว่าคะแนนสูงคะแนนต่ำในมิติไหนบ้าง
อืม อืม อา
การวัดคะแนนที่ออกมาในมิตินี้ก็จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผม ครับทีนี้ก็อย่างที่ตอนแรกผมพูดไปนะครับว่าทางวงการการเงินเราอยากจะสนับสนุนให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ อืม อืม
วิธีการสนับสนุนที่เราพยายามจะทำก็คือเป็นการจัดเรตติ้งนะครับเราจะมีการกำหนดกรอบมาว่า
อืม
E คุณต้องทำอะไรบ้างฉันจะประเมินประเด็นอะไร
อ่า
S ประเมินประเด็นอะไร G ประเมินประเด็นอะไรเสร็จแล้วก็จะนำแต่ละประเด็นนั้นมันมาถ่วงน้ำหนักกัน
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆจัดยากมากนะเพราะสมัยก่อนเราจัดบริษัทว่ากำไรไม่กำไรเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีตัวค่าที่เราตกลงกันได้ว่าบริษัทกำไรดูจากไหนอัตรากำไรเป็นต้น
นะครับ อืม อืม ครับ ครับ อือฮึ
หรือว่าแหล่งที่มาของกำไรเป็นยังไงยั่งยืนหรือเปล่า
อืม อืม
บริษัทของคุณใช้เงินลงทุนเยอะไม่เยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เราก็มีเกณฑ์ถ้าใครสนใจลงทุนมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีพวกเกณฑ์ในการกรองหุ้นนะว่าหุ้นที่พื้นฐานดี
อืม ครับผม อือฮึ อืมๆๆครับ
จากงบการเงินเป็นไงบ้าง
ครับ
เฮ้ยแต่คะแนน ESG อ่ะ
อา
3มิติที่พูดถึงมาเนี่ยเกี่ยวต้องแบบให้คะแนน
ครับ
เขาใช้ข้อมูลประเภทไหน
เออ
ในการใช่
ให้ยากมาก นะครับอืม
ทีเนี้ย ก็เลยเป็น
ซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายแต่ละองค์กรระดับโลกหรือแม้แต่ระดับประเทศนะครับก็จะมีหลายองค์กร
ใช่ ครับ อืม
ที่ต่างก็พยายามจะให้คะแนน ESG เหมือนกันแต่ด้วยเงื่อนไข
ครับ
criteria กันคนละแบบอืม
ใช่ก็จะมี2ประเด็นนะประเด็นแรกก็คือว่าวัดอะไร
อืม ครับ
ที่บอกว่าจะเก็บคะแนนเนี่ยอะไรคือคะแนน0ถึง10เหรอ
อืม ครับผม
เราทำไงถึงได้5ทำไงถึงได้10ล่ะต้องวัดตรงไหนบ้าง
อืม อือฮึ อืม
2ได้คะแนนมาแล้วมี3มิตินี้สุดท้ายคุณจะให้มาคุณก็อาจจะยุบ3มิติเหลือแค่คะแนนเดียว
อืม อือฮึ
แล้วจากคะแนนเยอะแยะหลายมิติทั้งหมดมารวมกันประมวลกันเอ๊ะจะเหลือเป็นคะแนนตัวเดียวเนี่ยจะมีวิธีอย่างไรบ้าง
อืม อืม ใช่
เราคงไม่มาลงรายละเอียดวันนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าการทำเนี่ยเขาก็ต้องเลยมี
ครับผม เออ
ต้องเหนื่อยมากขึ้นอ่ะปกติอ่านงบการเงินก็ว่าเหนื่อยแล้วนะแต่นี่ต้องไปคอยติดตามเฝ้าดูเลยนะว่าธุรกิจนี้ที่คุณบอกว่าทำแบบนี้คุณทำตามนั้นจริงหรือเปล่า
อืม ใช่ ครับผมอืม อืมอืมอืม
ที่บอกว่า
ครับ
business model ของคุณเป็นแบบนี้ก็ต้องมีคนมานั่งตรวจอ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆพูดง่ายๆ ไม่ใช่ว่าดูกันแค่เอกสาร
ใช
เพราะว่าบางบริษัทก็อาจจะบอกเฮ้ยเขาบอกว่าเอา
่
list นี้เหรอเดี๋ยวป้อนเอกสารไปผ่าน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 ได้คะแนนเยอะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม อืม ไม่ใช่แบบใครส่งเอกสารตาม checklist ครบติ๊ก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 เอาคะแนนไปเลยอันนี้ไม่ใช่นะเขาดูกันมากกว่านั้นเขา
<laughs> ครับผมอืม อืม ครับ
ต้องมานั่งอ่านต้องไปร
อืม่
วมงานพวกนี้บ้างต้องไปเยี่ยมกิจการบ้างก็นะครับก็มีหลายคนที่ทำเรื่องนี้ออกมา
ครับ อืม ทีนี้ก็คงจะมีหลายคนตั้งคำถามเหมือนกัน
อืม
ว่าพอมี ESG rating แล้วมันช่วยส่งเสริมตลาด
ยังไงบ้างใช่ไหม
ส่งเสริมสังคมยังไงนะครับจริงๆแล้วก็คือสมมติมันมี ESG rating มา
ครับ
บริษัทก็ต้องรู้แล้วนะครับว่า E S กับ G ฉันต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้
อืม
rating ดีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นมีทางการมาบอก guideline ให้
อืม
ว่าคุณต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ครับ
งั้นตัวบริษัทเองก็มีหน้าที่ที่ถ้าอยากจะได้คะแนนดี
อืม
นะครับก็ต้องไปพยายามนะครับที่จะปรับปรุงเงื่อนไขการปฏิบัติงานทำงานของตัวเองเพื่อให้ได้
ใช
คะแนนดี่ เขาก็เหมือนกับเพื่อมี guideline มีคนสอนมาแล้วนะครับพอทีนี้ก็เลยเกิดคำถามอีกคำถามหนึ่ง แล้วบริษัทจะแคร์ทำไมในการที่จะได้คะแนนดีหรือคะแนนไม่ดี
บริษัทจะแคร์ทำไมใช่ไหม โอ้ก็
ทำไมฉันต้องอยากให้ฉันมีคะแนน ESG ดี
ผมว่าจริงๆเรื่อง ESG เอาไม่เอาเรื่องคะแนนไปก่อนนะเอาเป็นแค่เรื่องว่าเราตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยผมว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของมนุษยชาติบนโลกใบนี้มากขึ้นนะ
อืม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  ครับอืม ครับอืม
ถ้าลองมาดูนะครับว่า United Nations นะองค์กรสหประชาชาติเนี่ยปี
อืม
2018 ที่ผ่านมาเขาตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างเนี่ยเยอะมากนะที่บอกว่า
ครับ อืม อือฮึ
เป้าหมายคือโลกเราดีขึ้นก็จริงโดยรวมแต่ว่าก็มีบางส่วนของโลกที่ยังไม่ดีขึ้น
ครับ อือฮึ อือฮึ
บางคนยังไม่มีอาหารกินบางคนยังไม่มีงานทำ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
สุขภาพก็ไม่สามารถการันตีได้ก็มีเนี่ยเป็น
อือฮึ
Sustainable Development Goal 17 อย่างที่เขาตั้งเป้าหมายที่บอกว่ามนุษยชาติเราทุกคนเนี่ยควรจะต้องมาร่วมมือแก้ปัญหานี้ให้ได้งั้นถ้าเกิดบริษัทเรานะครับไม่ได้คิดเรื่องนี้เข้ามาอยู่ในหัวเลยเนี่ยจริงๆแล้วคือแบบเรากำลังตกยุคตกสมัยอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้เข้ามา
อือฮึอืม อือฮึ อือฮึ ครับ อืม อา โอเคหนึ่งตกยุคตกสมัย
ในแผนการพัฒนาเลยใช่
มีอะไรอีกบ้างครับ
อืม
ก็เช่นอาจจะพอคุณตกยุคตกสมัยคุณบอกว่าคุณไม่แคร์เรื่อง
อืม
ESG ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยใครอยากมีคะแนนดีๆไปแล้วถ้าเกิด
อืม
ผู้บริโภคเขาสนใจขึ้นมาล่ะ
นั่นสิใช่ไหม
ถ้าเกิดผู้บริโภคเขาบอกว่าฉันจะซื้อของจากบริษัทที่มี ESG ที่ดีเท่านั้นนะ
อืม
บริษัทที่ได้คะแนนต่ำๆผมไม่อยากไปสนับสนุนซื้อของเขา
อ่ายิ่ง
มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อ
ยิ่งแบบผู้บริโภคยุค Millennial เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อ
เออใช่ โหมีข่าวเยอะมากเนอะเดี๋ยวนี้ในโซเชียลนะฮะ
ใช่ไหมมัน อืมแล้วแบบเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็แบน
อืม ใช่แบ
<laughs> แบนไม่ซื้ออะไรเงี้ย
นธุรกิจนั้นเลยนะครับ
ใช่ก็เรื่องผู้บริโภคก็สำคัญ
ใช่
ผู้บริโภคเสร็จแล้วเนี่ยนะคนซื้อก็อาจต้องเป็นคนที่มาทำงานให้เราด้วยอีกแหละ
อืม
คนที่จะมาทำงานด้วยในอนาคตเห็นว่าบริษัทของคุณ
อืม
ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย
ก็คือพูดง่ายๆคนที่จะมาสมัครงานกับคุณ
ใช่
คนที่หางานอยู่เขาบอกเฮ้ยบริษัทนี้ไม่สนใจด้าน ESG เฮ้ยอย่าไปสมัครกับเขาดีกว่าไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดเขาไม่มีความสนใจด้าน ESG แล้วเวลาเราไปทำงานกับเขาอ่ะ
อืม
เขาจะดูแลเราดีไหม
เอออาจจะเป็นการอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างนะ
เขาจะมี condition เขาจะมี condition ของโรงงานที่เหมาะสมกับเราไหม
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าไปทำงาน10ปีเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยถูกไหมครับอืม
ให้ฟังดูเหมือนกับยุคสมัยก่อนที่บอกว่าทำ CSR เลย <laughs> ทำ CSR ดีๆเป็นการ
<chuckles>
branding ให้คนอยากมาทำงานด้วยแต่ว่าอันนี้มันดีกว่ายุค
เออ
CSR ยุคนึงคือว่า
ใช่ๆเพราะนี่คือทำจริงอยู่ใน operation ของตัวเอง
ใช่ CSR เนี่ย คน ทำจริงมันก็มีแต่คนที่ทำแบบเพื่อให้ได้ชื่อว่าทำก็มีแต่ว่าคุณจะทำแบบตามหลัก
อืม อาครับผม อืม
ESG เนี่ยเขายึดมั่นว่าคุณต้องทำจริง
อือฮึ อืม อืม
ไม่ใช่แค่แบบทำเป็นกิจกรรมไปเฉยๆอย่างนั้นเองนะครับ
ครับๆอืม หรือถ้าเกิดมองไกลไปกว่านั้นเขาพูดถึงนักลงทุนเลย
อ่า อืม
นักลงทุนก็อาจจะมีนักลงทุนบางกลุ่มที่เขา
ที่ไม่อยากเอาเงินมาลง
ที่อยากจะเอาเงินไปลงเฉพาะ ESG ดีเท่านั้นถ้าเกิด
ใช่ อ่า
บริษัท ESG ไม่ดีฉันไม่เอาเงินไปลงทีนี้พอไม่เอาเงินไปลงไม่เอาเงินไปปล่อยกู้เขาแปลว่าอะไรฮะ
อืม โอ้โหบริษัทนี้ก็ลำบากละเออ
ก็คือบริษัทที่มี ESG ที่คะแนนต่ำก็จะมีต้นทุนด้านการเงิน
ใช
สูงถูกไหมค่รับในการที่จะระดมทุนมาเพื่อประกอบธุรกิจดังนั้นเนี่ยด้วยกรอบข้างนอกเราเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้หลายๆบริษัท จะต้องพยายามทำ
เริ่มสนใจมากขึ้นนะอ่ะ
ให้ตัวเองมี ESG ที่ดีอืม
นี่เรามาดูดีกว่านอกเหนือจากบริษัทแล้วเนี่ยคนถือเงินไว้ก็สนใจ
ครับอืม
บ้านเราล่าสุดเลยนะช่วงจริงๆนานแล้วล่ะ
อืม นะครับอืม
ทางกบข
ใช่
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการบ้านเราเนี่ยมีความ
นะครับก็คือก่อนสิ้นปีที่แล้วนะฮะ
จริงๆเรื่องนี้เขาคุยกันมา 4-5 ปีละแต่ว่ามันถึงขั้นที่แบบว่าจะเอามาประกาศเต็มตัวแล้วว่าทางกบขเนี่ย
อืมอืม อือฮึอืม
ให้ความสำคัญเรื่องนี้จริงๆว่าจะลงทุนเนี่ยอยากจะมีการลงทุน
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งของกองทุนกบขตรงนี้ที่มาลงทุนบริษัทที่ผ่านเงื่อนไข
ครับ
ESG จริงๆ
อือฮึ
นะครับอย่างตอนเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยก็มีการจัดงานเป็น
อือฮึอืม
seminar ระดับโลกนะ conference ระดับโลกเกี่ยวกับเรื่อง ESG Investing โดยที่กบขเป็นผู้จัดก็เชิญวิทยากร
อืมอืม อืม อืม
มาจากทั่วโลกเลยนะครับแต่ว่าประกอบกับตรงนั้นเนี่ยกบขก็ได้ประกาศมาด้วยว่าเขาจะแบ่งเงินมาประมาณพันล้านบาทเลยนะ
อืม อืม อา ครับผม
มาลงทุนกับธุรกิจที่คะแนน ESG สูงๆโดยเฉพาะเลย
อืม โอ้โฮอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการสนับสนุนจากทางฝั่งของนักลงทุน
อืม
นะครับแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเรานะต้องลงทุนในบริษัทที่ดี
ครับ
จริงๆแล้วไอ้ธีมตรงนี้นะครับมันก็ถ้าจะบอกมันก็กว้างไกลไปกว่านั้นนะเพราะว่า
อืม
ESG อาจจะดูในเชิงของ corporate เป็นหลัก
ครับ
แต่รู้ไหมนะถ้าเกิดในเชิงของบอนด์ก็จะมีเหมือนกันที่เขาเรียกว่าอะไร Green Bond หรืออะไรอย่างงี้เปล่า
อาโอเคโอเคไปลงกับไปกู้เงินแต่ว่าเงินนี้ที่กู้มาเนี่ยไปลงในธุรกิจที่ดีต่อสังคมอะไรอย่างนี้เป็นต้นอาจจะแบบ
นะครับอืม อืม ใช่ อา
โรงรีไซเคิลหรือว่าโรงพลังงานที่เป็นแสงอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่ถ้าเกิดใครทำ project เหล่านั้น ซึ่งเป็น project ดีต่อสังคมก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินกู้ดอกพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม หรือแม้กระทั่งตัวผู้ประกอบการรุ่นใหม่เองที่บอกว่าผมทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผมอยากจะทำให้มันเกิด
อืม ครับ อืม
Impact สังคมจริงที่เป็น
อืม
Social Enterprise เป็นต้นนะก็
อือฮึ อืม
เรื่องนี้ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเทรนด์ที่
อืม ใช่
มาจริงๆแต่
ใช่
สุดท้ายเรื่องลงทุนก็ต้องใช้เงิน บางทีเราเอาเงินมาลงทุนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของเงินเองนะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าก็
และ เออ
ผมชอบในสิ่งที่คุณทำผมอยากสนับสนุน
ครับครับ อืม
เหมือนผมเห็นไมเคิลแองเจโลวาดรูปแบบว่าผมก็ไม่ได้หรอกนอกเหนือจากว่าได้เห็นรูปนี้มันเสร็จ
อา อา อืม อืมๆๆ
ผมก็รู้สึกมีความสุขกับการได้เงินลงทุนตรงนี้ไปละ
อืมอืมๆอืม
แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนบริหารเงินแทนคนอื่นนะ
อา
คือ ผมชอบเพราะคุณทำดีต่อโลกแต่ว่าคุณเอาเงินผมไปแล้วคุณไม่ทำอะไรมาให้ผมกลับเลยผมก็ไม่รู้ไปตอบกับเจ้าของเงินผมยังไงว่า
อืม อืม อืมอืมๆ
เงินเนี่ยได้ผลตอบแทนกลับมาบ้างหรือเปล่า
อืม อืม
ก็เลยมีการพยายามวัดผลตอบแทนกันดูนะว่า
อืม
บริษัทที่พวกนี้ทำดีต่อโลกแล้วเนี่ยการดีต่อโลกกับดีต่อกระเป๋าตัวเองเนี่ยมันเป็นของที่มันต้องขัดแย้งกันเสมอไปหรือเปล่ามันไปด้วยกันได้ไหม
อืม อา อืม ครับผม
นะครับก็มีงานวิจัยนะนี่
ครับ
ที่ออกมาประมาณ3ปีที่แล้วที่เขา survey งาน
อืม ครับ
research พวกนี้มานะครับเรื่องอย่างที่บอกไปนะเรื่อง impact investing ที่ว่าเนี่ย social responsibility พวกนี้มีมานานละ
อือฮึ ครับผม อือฮึอืม
เขาก็มีงานวิจัยประมาณ35งานนะครับที่เขาไป
อืม
survey มาว่าผลตอบแทนของคนที่ลงทุนแบบนี้เป็นไงบ้างก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง
ครับ
mix นะ
เออนะครับ
ผลจากมุมมองนักวิชาการเองก็ยังค่อนข้าง mix
ก็คือพูดง่ายๆมันไม่มีนัยสำคัญ ใช่ไหม
มันผมว่าความยากมัน2อย่างนะอย่างแรกก็คือว่า
อา
ช่วงเวลาที่เขาวัดอาจจะไม่เหมือนกันประเทศไม่เหมือนกันส่วนที่2ก็คือว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ESG สูงอ่ะอาจารย์วัดไงอ่ะ
อานะครับก็คือพูดง่ายๆมันไม่มีเกณฑ์กลางแล้วกันนะครับมันไม่มีเกณฑ์กลางอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าแต่ละประเทศแต่ละองค์กรก็จะมีเกณฑ์ของตัวเอง
เออ ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะครับทีนี้มันก็เลยอาจจะได้ผลที่ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะครับตั้งแต่
อ่า
อดีตมาจนถึงปัจจุบันแม้แต่ปัจจุบันเราก็ยังไม่มีความชัดเจน
ใช่
เรารู้อย่างเดียวแหละว่าบริษัทที่มี ESG ที่ดี เป็นบริษัทที่ดีด้าน ESG
ใช่ใช่
แต่เรายังไม่มั่นใจว่า ถ้าเราลงทุนในบริษัทเหล่านี้
จะได้ด
เราจะได้ผลตอบแทนีดีเป็นผลพลอยได้อีกหรือเปล่า
ใช่
นะฮะอืม
อ่ะงั้น นี่ข้อมูลเก่าหน่อยหนึ่งแล้วเอาข้อมูล up to date กว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เป็นผลของตัว
อืม ครับผม อืมอืม
MSCI นะ MSCI ที่คอยคัดเลือกหุ้นและกันมาจัดเป็นตัวดัชนีให้เราคอยติดตามดูนะครับอันนี้ก็เป็นMSCI ของทั่วโลกนะครับ
อืม อืม ครับผม อือฮึ อืม อืม
หุ้นทั่วโลกโดยที่ไม่ได้เอาเรื่อง ESG มาคัดกรอง
อา
เทียบกับหุ้นทั่วโลกที่เอา ESG มาคัดกรองนะครับแล้วก็ขอวงให้ดูนะมี2ส่วนตรงนี้นะครับ
อา ครับผม
ขวาสุดก็คือ
อืม
World นะครับก็คือของทุกอย่างเลยซ้ายสุดก็คือของที่เป็น
อือฮึ อืม
World ESG Leader เป็นเลือก
อือฮึอืม
ส่วนย่อยลงมาก็จะเห็นว่ากราฟที่เขาทำมาตรงนี้ค่อนข้างจะไปด้วยกันเลยนะ
ใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากแต่ถ้าเกิดดูที่ตรงตัวเลขตรงนี้ก็อาจจะ
ใกล้เคียงกันนะครับ นิดๆหน่อยๆต่างนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยนะครับ ESG อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับในบางปีนะครับ
ครับ นั้นก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ
อืม
ถ้ามาดูเป็นบริษัทใน emerging market นะเขามีเป็น
อืม
index ของ emerging market เพิ่มด้วยนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้ของปกติทั่วไปนะครับนี่ของ
อานะครับ
normal นะ
อืมอา
อันล่างสุดนะครับนี่คือปกตินะครับส่วนอันข้างบนเนี่ยมี2ดัชนีนะมีดัชนีที่เป็น
ครับผม อือฮึ ครับ
SRI Socially Responsible กับดัชนีที่เป็น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ESG ก็คือเป็นบริษัทที่ มีแนวคิดในการทำแบบนี้แหละแต่วิธีวัดเขาต่างกันนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นของ
อือฮึ อา
emerging market อ่ะ
อืม
สูงกว่านะ
อืมอันนี้ตลอดเขาเรียกว่าตั้งแต่ปี
ของ2อันนี้นะ 2อันนี้
2011
ใช่7 ปีย้อนหลังสูงกว่าสูงกว่า
นะครับ สมมุติเราลองสตาร์ตตั้งแต่ปี 2011 พร้อมกันนะครับที่ 100 นะครับปรากฏว่าบริษัทที่มี
อืม
ESG ที่ดีใน emerging market นะครับ emerging market ก็สามารถได้ผลตอบแทนประมาณ
อ่า
30% มาก
ใช่ประมาณนะ 20 กว่าๆเกือบ30นะสะสมนั้นก็
ใกล้เคียงนั้นนะครับ 30% นะครับ
อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้
ก็มีหลักฐานอยู่บ้างมีหลักฐานอยู่บ้างว่าบริษัทที่มี
มีโอกาส
ESG ที่ดีนะครับจะมีผลการดำเนินงานนะครับที่ดีกว่าบริษัททั่วไป
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดเมื่อกี้ที่เราได้ลองยกตัวอย่างเรื่องของผู้บริโภคเรื่องของพนักงานเรื่องของนักลงทุนนะครับ ถ้าเกิดประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับมันก็น่าจะ มันอธิบายได้นะว่าบริษัทที่มี
อืม
ESG ที่ดีนะครับจะได้ผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าแต่ที่แน่ๆครับไม่ว่าเขาจะมีผลตอบแทนด้านการเงินดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่สิ่งที่เราค้นพบก็คือมันไม่แย่กว่า
ครับ ไม่ได้แย่กว่าขนาดนั้น
มันไม่ได้แย่กว่ามันมีแต่เท่าเดิมหรือดีขึ้น
แถม ใช่นั้นก็แล้วก็ได้ความสบายใจ
เพราะ ถูกต้อง
บวกไปด้วยว่าเรากำลัง
อืม
สนับสนุนธุรกิจที่กำลัง
อืม
สร้างให้โลกเราใบนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ต่อไปอีกนะครับ
อือฮึ อืมใช่ครับครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธีมใหม่ของการลงทุนแล้วกันนะครับแล้วก็คิดว่าธีมเนี้ยนะครับก็คงยังอยู่กับโลกของเราไปอีกนาน
ครับ
นะครับนานไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับโลกเรารวยแค่ไหนก็ไม่น่าอยู่ถูกไหมครับ
มาพร้อมปัญหาที่มาความเจริญด้วย
ใช่ถ้าเกิดเรา มีสิ่งแวดล้อมที่เสียหายนะครับเรามีเรื่องโลกร้อนนะครับหรือเรามีเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างผู้ค้าผู้ขาย
ครับ
ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของการลงทุนนะครับที่เชื่อว่าทั้งโลกนะครับก็พยายามที่จะสนับสนุนนะครับให้เกิดขึ้น
อ่า ครับ
นะฮะวันนี้นะครับก็เราสองคนนะครับก็เอาเรื่องที่ positive thinking มานะครับมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับถือเป็นการเปิดศักราชปีใหม่
ครับ
นะครับปีพ.ศ. 2562นะครับก็เดี๋ยวในสำหรับ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะมี
อืม back to basic นิดหนึ่ง
แต่ว่าก็จะเป็นเรื่องในเชิง concern นิดนึงนะครับ
อ่า
วันนี้เรา positive แล้ว
เปิดอย่างบวกนะจากนี้เป็นต้นไปนะครับจะต้องปาดเหงื่อต่อแล้วนะครับโอเค
ใช่ ใช่ปาดเหงื่อเพราะว่า เราคงบวกต่อไปเอ้ยไม่ใช่เราคงเขาเรียกชีวิตเราต้องมีอุปสรรคอะนะครับนะเราต้องสามารถอยู่กับอุปสรรคได้อย่าง
โอเค
เขาเรียกรู้ทันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามีเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ สวัสดีครับ